ครับ ต่อจาก part สองชิ้นที่เราได้ทำไปเมื่อกี้ครับ ทีนี้เราจะมาประกอบรวมกัน นำสองชิ้นเนี่ยมาประกอบรวมกัน เอ่อ เราจะต้อง new มันขึ้นมาใหม่ แต่ว่าจะไม่ใช่ part และ ประกอบรวมกันเราจะใช้ตรงกลางครับ ที่เป็น assembly กดโอเค เอ่อ หน้าตาของ assembly เนี่ย มันก็จะ แทบจะเหมือนกับ part นั่นแหละครับ มันแทบจะเหมือนกันครับ แต่มันจะทำชิ้นงานใหม่ไม่ได้ มัน มันจะเอาชิ้นงานที่เราทำอยู่แล้วมาทำ เราก็ไปเปิดงานที่เราทำอยู่แล้วเมื่อกี้สองไฟล์มา ดูที่เมาส์นะครับ ไปที่มุม มุมซ้ายเลือก browse เอ่อ ไปที่ผมเซฟเมื่อกี้ผมเซฟไปที่ desktop เอ่อแป๊บนึงนะ solid ก็จะเป็น บี หนึ่ง กับ บี สอง นะครับ กด open เลย มันก็จะ มันก็จะมาปรากฏให้ เชฟ นี่เป็นไอจรวดของเราแรกนะ อันนี้คือฐานจรวด เอามาใส่ ไอชิ้นส่วนแรกที่เราเอามาใส่เนี่ย ชิ้นส่วนแรกที่เรามาใส่เนี่ย มันจะติดตัว F มันเหมือนโฟร์ มันเหมือนมันห้ามลอย มันจะลอยไปไหนไม่ได้ เนี่ย เราจะลากมันไม่ได้ แต่ชิ้น บี สอง เนี่ย คือชิ้นเนี้ย เนี่ย บี สอง เนี่ย มัน มันไม่ติดตัว F มันลอยได้ มันลอยไปมาได้ เรา เราไปแก้ไขมันด้วยการคลิกขวา เอาคำว่า float ออกไป โอเค แล้วทีเนี้ย อันนี้มันเป็นฐานใช่ไหม มันควรเป็นอะไรที่มันขยับไม่ได้อะ เออ เราก็มาเลือก เอ่อ ตรงนี้นะครับ เห็น origin ไหมครับ จุดศูนย์กลางครับ มันเป็นจุดศูนย์กลางของฐานจรวด ส่วน origin ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย จุดตรงเนี้ย จุดตรงเนี้ย มันเป็นจุดศูนย์กลางของ assembly อันนี้ชิ้นส่วน อันนี้คือจุดศูนย์กลางชิ้นส่วน ส่วนตรงเนี้ยคือจุดศูนย์กลางของงาน assembly นี้ เอา เราต้องเอา ผมอยากเอาฐานเนี่ยมาเป็นจุดศูนย์กลางของงานเรา ให้มันเป็นจุดเดียวกัน ผมก็เลือก origin ของ assembly นี่นะครับ แล้วก็เลือก origin ของ ฐานจรวดนี้ครับ เสร็จแล้ว เมื่อกี้ผมเลือกพร้อมกันนะ เหมือน เหมือนเราเลือกรูปอะกด Ctrl ไปด้วย แล้วก็เลือกไปด้วย เสร็จแล้วมานี่เลยครับ ข้างบน เห็นคำว่า mate นี่ไหมครับ มันแม็กเย็บกระดาษครับ ก็เหมือนกับการเย็บติดกันเลย เราก็กดไป เห็นไหมครับ ตอนนี้ Origin Assembly กับ Origin ฐานจรวดเนี่ย เรามาอยู่ที่เดียวกันแล้ว เสร็จแล้วเราก็กด Yes ออกไป โอเค อันนี้เห็นไม่ต้องตกใจนะ มันลากได้แล้ว เพราะเราเอาโฟลออกไปแล้ว วางตรงไหนก็ได้ ทีนี้ผมจะมาสอนเม็ด ผมอยากให้คลิปนี้มันจบเร็วๆนะ ก็ได้ แต่จะสอนเม็ดหน่อย การเม็ดอ่ะ การเย็บเนี่ยนะครับ มุมบนซ้ายนะครับ เอ่อ การเย็บที่ดีให้มันติดกัน จะไม่เคลื่อนที่ไปไหนครับ เราต้องเย็บสองครั้ง การเย็บนะครับ มันเหมือนอย่างที่เพื่อนเคยถามว่า เอ่อ เอาอะไรมาติดกันนะเอาอะไรมาติดกัน ก็คือการเอาระนาบครับมาติดกัน เอาพื้นผิวมาติดกัน อย่างมันทำอย่างนี้ เอ่อ อย่างเอาระนาบหรือพื้นผิวมาติดกันนะครับ กด Ctrl เหมือนเดิมครับ เราเลือกพื้นผิว แล้วเราก็เลือกผิวอันนี้อันหนึ่ง อ่า มันจะเป็นที่ขอบนะ มันจะเป็นระนาบเดียวกัน เห็นไหมครับ มีสีฟ้าขึ้น สีฟ้าขึ้นครับ พอมันเป็นสีฟ้าสองอันปุ๊บ เหมือนเดิมครับ กดเมท ลงมาติดกัน กดเย่ต่อไปกัน เห็นครับ มันติดกันครับ ระนาบมันชนกันเลยครับ แต่นี่คือการเมททีเดียวนะครับ มันก็จะได้แค่ระนาบชนกันเฉยๆ เนี่ยครับ มันมองยังไงมันก็จะ มันเลื่อนยังไงอะครับ มันก็จะ มันก็จะเรียบอะเหมือนเดิม อุ้ยไกลมากเลย เอากลับมาก่อน เอากลับมา เอากลับมา งานงอก เล่นเยอะไปหน่อยครับ แป๊บนึง แป๊บนึง อืม งานงอก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร และนี้ครับ ผมที่เห็นเรากลับไปแล้ว มันจะเป็นการเมทครั้งที่สอง เหมือนเดิมครับ เราเลือกผิว เมทกลับมา อันนี้ขอโทษนะ เดี๋ยว เดี๋ยวทำให้ดูดีๆใหม่ อือ อืม กดเมท โอเค มันเลื่อนมาหาแล้ว กดเย่ไปก่อน เอาใหม่นะ เดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่ อันนี้คือเมทสองทีไปแล้ว มันจะขยับไปไหนไม่ได้อีกเลย อันนี้มัน มันยังไม่ดีพอ มันจะอาจจะต้องเมทที่สามอีกที เพราะมันยังหมุนได้อยู่ แต่ว่ามันไม่ ไม่สามารถเลื่อนไปไหนได้แล้ว เอาใหม่นะ เดี๋ยวลบให้ดูใหม่ จะพยายามบอกวิธีการ mesh ให้ได้ครบๆ เนี่ยการลบ mesh ก็เนี่ยครับ ค่อยๆลบออกไป พอมันไม่มีแล้วมันก็ย้ายได้เหมือนเดิม โอเค มาดูใหม่นะครับ เราลอง mesh จากตรงไหนก่อนก็ได้ mesh ผิวด้านข้างตรงนี้ เอามา mesh อารูไหนก็ได้ครับ พยายามเห็นไหมครับ เลือก คือไอ้แท่งนี้มันจะมาสอดในรูวงกลมเนี้ย แล้วรูวงกลมเนี้ยกับผิวนอกด้านเนี้ย ผม diameter มันสิบแปดเท่ากัน พอมันไอ้วงกลมเนี้ยสอดเข้าในห่วงรูนี้ใช่ไหมครับ เราก็เลือกผิวนอกของอันนี้ กับผิวในของอันนี้กด mesh เลย ทีเนี้ย mesh ครั้งแรกอย่างที่บอก มันจะตรงกันเฉยๆ เอ่อ มันจะทำเนี่ย มันจะทำหน้าที่ตรงกันเฉยๆ แต่อย่างที่บอก mesh เราต้อง mesh สองที แล้วก็ mesh อืม โอเค เราเลือกผิวตรงนี้นะครับ เอาให้มันลงมาชิด อืม เรียบร้อย กด yes เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวจะ อ้าว แล้วมันมาอันเดียวเองอะ มันมีตั้งเก้ารูนะครับ เราอยากเพิ่มมาอีกรูเราก็นี่ครับ ไปด้านบนครับ insert component เลือก browse เหมือนเดิม เราก็ไปหามา เมื่อกี้ บี หนึ่ง ไอ้จรวดเราชื่อ บี หนึ่ง ก็ลงมาเนี่ย ติดเมาส์มา วางตรงไหนก็ได้ ทำเหมือนเดิมครับ เมื่อกี้ผมเอาด้านข้างก่อนใช่ไหม ผมจะเอาเนี่ยครับ เอาระนาบก่อนก็ได้ครับ ค่อยเอาชึบเอามา mesh กันก่อน เลือกได้สองอันแล้วกด mesh เลย โอเค การ mesh นี่มันต้องฝึก จะต้องฝึกนิดนึงนะ ถ้าอยากให้คล่อง อืม อันนี้ ไว้ไว้ไว้เอาไปเอาไปอันนี้พอได้ระนาบเดียวกันแล้ว แต่ว่ามันไม่อยู่ในรู เราก็เลือกผิวด้านข้าง กด Control เหมือนเดิม เหมือนเราเลือกรูปอะเรา เราอยากเลือกอะไรซ้ำเราต้องกด Control ให้มันเป็นสีฟ้าสองอัน เสร็จแล้วเราก็ mesh ใช้ mesh ประกอบ เรียบร้อยอะอันนี้ลองฝึกดูนะฮะ ลองฝึกดู เสร็จแล้วก็กดกากบาทออกไป แล้วถามว่าต้องทำอย่างนี้ทั้งเก้ารูเลยไหม ถ้ามีเวลาก็ทำ แต่มันก็จะมีคำสั่งคล้ายๆเดิมอะครับ เนี่ยครับ linear component นะ อันนี้เป็น linear component แล้ว เมื่อก่อนมันเป็น linear sketch linear อะไรก็ว่ากันไป อันนี้เป็น component แล้ว เราจะลองใช้ให้ดู ถ้าอยาก ถ้าอยากยังไม่เข้าใจ mesh เดิมก็ย้อนไปดูสองชิ้นนี้ตอนแรกๆนะ โอเค จะใช้ linear component ให้ดู เลือก อ่าอยากอยากได้ชิ้นนี้ มันจะเพราะว่าชิ้นนี้มันต้องต้องวนรอบนี้ใช่ไหม ใช้ linear component circular pattern linear มันมันจะออกไปตรงๆไง เราเพราะมันเราจะขึ้นรูปเป็นวงกลมอ่ะเราก็ต้องใช้ circular circular โอเค เหมือนอันนี้ component มาแล้วเนี่ย component พยายามอ่านนิดหนึ่ง component อันนี้ parameter เช่นเคย คลิกที่มัน อย่างที่บอกอ่ะมันเหมือนเป็น direction นะแต่มันเป็น direction แบบโค้ง กดที่ โค้งวงกลม โอเค มันโผล่หน้าขึ้นมาแล้วเป็นอย่างนี้ เราอยากได้กี่อันล่ะ มันมีแปดรูแล้วก็บวกไปแปด แปด โอเคแปด อ่ะแต่มันยังชิดกันเลย ชิดเพราะอะไร เพราะว่าองศามันสิบห้าองศา แล้วเราจะต้องใช้กี่องศาล่ะ เราก็ลองเอาแปดหารสามร้อยหกสิบดู น่าจะสี่สิบห้า โอเค อืม เสร็จแล้วเราก็กด yes เลย เราไม่ต้องมาทำอะไรบ่อยๆ ไม่ต้องมา insert อะไรบ่อยๆ อืม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่แต่แต่เดี๋ยวจะเพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมเรื่อง mesh นิดนึง ให้มันคล่องๆอ่ะ ให้มันแบบไขข้อสงสัย mesh มันยากหรอหรืออะไร แล้วเดี๋ยวจะ insert จะโหลดใหม่ทีนึงจะให้เข้าใจ mesh มากขึ้น พี หนึ่ง อันนี้ผมต่อเติมเล่นมั่วๆเลยนะ ชื่อเอาลงมาวางปุ๊บ คำว่า mesh เนี่ย มันจะเอามาประกบกันใช่ไหม แต่สมมุติกรณีที่ผิววงกลมด้านนอกมันไม่เท่ากัน มันหมายความว่าอะไร อ่า ผมจะคลิกให้ดู เนี่ย วงกลมมันใหญ่ วงกลมอันเล็ก เวลามา mesh กันน่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ จะกด mesh ให้ดูปุ๊บ มันหมายความว่าไง มันหมายความว่ามันใช้ reference เดียวกัน มันใช้ center เดียวกันของวงกลมเนี่ย อารมณ์มันจะประมาณนี้ ถ้า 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 เอ่อ เส้นผ่าศูนย์กลางวงกลมไม่เท่ากัน มันจะมาอยู่ตรงกลาง โอเค จะย้อนกลับนะ จะลองอย่างอื่นให้ดู แล้ว ผม แล้วถ้ายัง mesh อย่างนี้กับตรงนี้ล่ะ มันจะเป็นยังไง อ่า มันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยนะครับ แล้ว ผมอยากมันหงายขึ้นอ่ะ ถ้าจะหงายขึ้นจะคว่ำนะ ดูที่เมาส์นะ มาที่ด้านซ้าย เห็นตรงนี้ไหม มันจะหงายขึ้นหรือคว่ำก็ได้ ว่ากันไป เออ เป็นอย่างนี้นะ แล้ว อันนี้เป็นกรณีศึกษาเยอะๆนะ แล้ว พอดี สมมุติ อยากเอาขอบเนี้ย มาแปะ ตรงนี้ล่ะ ข้างล่าง อ่า ลอง mesh ดูเป็นไง กด mesh ชึบ อืม เนี่ย มันก็เนี่ยซ้อนทับอย่างเงี้ย เวลาเรา mesh เราก็ต้องคิดนิดนึง อืม ว่ามันจะเป็นอะไรยังไง อืม อยากให้มันไปโผล่ด้านล่างก็อ่ะเป็นอย่างนี้ อืม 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 เป็นอย่างนี้ อยากให้มันตรงรูอีก เราก็ mesh ไปอีก การ mesh เนี่ย อุ้ย โถ่เว้ย อืม การ mesh เนี่ยมันจะพูดได้ง่ายคือ มันก็อยู่ที่ผิวที่เราเลือกกันแหละ มันทำได้ทุกอย่าง มันจะ mesh ตรงไหนก็ได้ แต่ถ้า mesh ผิวโค้งๆมันก็จะยากหน่อย พยายามเลือกพื้นผิว อย่าไปเลือก อย่าพยายามไปเลือกขอบมุม อย่าพยายามไปเลือก ก็ประมาณนี้ครับ ก็ลองไปประยุกต์ไปลองเล่นเรื่องเม็ดกันดู เนี่ยครับ กลับกลับ อยากเอามาต่อกันอ่ะ กดเยไปก่อน เม็ด พยายามเม็ดให้ได้มากกว่าหนึ่งทีนะ อย่างน้อยสักสองทีมันจะได้ไม่เลื่อนไปไหน ก็จบเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว เม็ดก็พยายามวนๆดูนะครับ แล้วรูปร่างอย่างอื่นก็ลอง ลองปรับใช้ลองปรับแต่งดู ไอ้ที่ มันจะเป็นพวกไอ้รูปทรงทรงจรวด